ครับสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านทุกคน วันนี้ก็นำมาดูเหรียญพ่อหลวงนะครับ นี่นะครับ เหรียญพ่อหลวง ใครมีก็เก็บเอาไว้นะครับเหรียญพ่อหลวงหายากแล้วพระบาทสมเด็จพระ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พระบาทสมเด็จพระ มงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญก็1ครบ90 ปีวชิระพยาบาล 10 บาท 2 มกราคม 2545 นะครับ90 ปีวชิระพยาบาลนะครับ นี่แหละครับ เหรียญ เป็นเหรียญเก่านะครับเหรียญเก่าหายากนะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชนะครับ รัชกาลที่ 9 รัชกาล อันนี้ผมก็จำไม่ได้นะครับ ข้อมูลผมก็ ไม่ค่อยรู้นะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ หนึ่งเหรียญก็ รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 9 นะครับ นี่แหละครับ ผมไม่ได้ รับซื้อนะครับนำให้ดู ให้เพื่อนพี่ๆน้องๆดูใน YouTube นะครับครบ100 ปีกรมการ ขนส่งทหารบก ประเทศไทย100 ปีนะครับ สองเหรียญนะครับ มาดูเหรียญที่ 3นะครับรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 9 นะครับ ครับมาดูด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญก็100 ปี 100 ปีกรมชลประทาน กรมชลประทานนะครับ 13 มิถุนายน 2545 นะครับ ก็เป็นเหรียญสวยสดงดงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับ 100 ปีกรมชลประทาน 13 มิถุนายน 2545 นี่นะครับ รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 9 ครับก็ติดตามดูใน YouTube ได้นะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญ นี่แหละครับ รัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นี่